สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราข้ามมาที่พม่านะครับ ผ่านเอ่อตรงระหว่างทางของแม่สายนะครับ ข้ามมาเนี่ยก็จะมีวัดพระหยกครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่หลายๆคนในทริปเนี่ยเวลาเดินทางมาก็จะแวะมา เราก็จะเข้าไปสักการะนะครับ องค์พระที่ทำจากหยกครับ หลังจากที่เราผ่านตรงชเวดากองตรงนู้นนะครับ เป็นชเวดากองจำลอง แล้วก็อันนี้ก็จะแบบฟึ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 บสวัสดีครับ นี่ ว้าว องค์เขียวใช่ไหมครับพี่
อันนี้เดี๋ยวโก้โก้นั่งลงดูสิน่ะถ้าสมมติมองไปทางนู้นก็จะท่านจะมองตามเราตลอด
องค์ไหนครับมองตามเรา
นี่ไงเห็นไหมคะเนี่ยหนึ่งเนี่ยค่ะที่พระอันเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อองค์องค์พระตรง
องค์พระที่ตั้งไว้อย่างเนี้ย
อ๋อถ้าเกิดเรามองไปทางไหนก็จะมองเรามาตลอด ถ้าเราอยู่มุมนี้
ค่ะถ้าอยู่ทางนั้นท่านก็มองเราอยู่นี้ท่านก็มองเราอยู่ทางนี้
อ๋อแล้วถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ ท่านก็มองเรา อ๋อ อ๋ออันนี้แล้วพระหยก พระหยกคือองค์กลางใช่ไหมครับ นี่ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ มาให้ได้ชมประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ